ครับวันนี้วันอังคารนะครับหลากหลายประเด็นในเรื่องของข่าวสารวันนี้ที่จะนำเสนอท่านผู้ชมไปเริ่มกันเรื่องของรัฐธรรมนูญกันก่อนครับนักวิชาการจากต่างประเทศเน้นให้เขียนรัฐธรรมนูญที่มีข้อความสั้นกระชับชัดเจนและสร้างความเข้าใจกับประชาชนให้มากที่สุด
ค่ะ
สถาบันพระปกเกล้าจัดบรรยายพิเศษในหัวข้อถอดบทเรียนการคลี่คลายวิกฤตการณ์ทางการเมืองสู่การปฏิรูปประเทศไทยระบอบประชาธิปไตยประสบการณ์จากต่างประเทศเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ของต่างประเทศรวมทั้งสร้างความรับรู้เข้าใจเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันแก้ไขและเยียวยาวิกฤตการณ์ทางการเมืองการปฏิรูปรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยนายมิเชล ทรอปเปอร์ศาสตราจารย์เกียรติคุณมหาวิทยาลัยปารีส กล่าวถึงกรณีที่ประเทศฝรั่งเศสครับมีลักษณะคล้ายกับประเทศไทยโดยต่างมีรัฐธรรมนูญหลายฉบับและเคยเกิดเหตุการณ์รัฐประหารจึงจำเป็นต้องยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อให้เกิดความชัดเจนและต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนให้มากที่สุดแต่ว่าแนวคิดนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะการเขียนรัฐธรรมนูญไม่ใช่สูตรทางคณิตศาสตร์ที่ใช้สูตรเฉพาะแต่ว่าการเขียนรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องอาศัยการตีความเพื่อให้เกิดความเข้าใจนอกจากนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญยังต่างจากกฎหมายอาญาเพราะเป็นการตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาให้ปฏิบัติมากกว่าการกำหนดบทลงโทษในองค์กรหรือว่าการหน่วยงานใดก็ตามครับที่ต้องมาตรวจสอบรัฐธรรมนูญจะต้องมีการตีความของรัฐธรรมนูญโดยใช้ดุลพินิจอย่างกว้างขวางดังนั้นแนวคิดในเชิงกฎเกณฑ์ซึ่งเป็นแนวคิดที่เห็นว่าคนดีในสังคมไม่สามารถทำให้รัฐธรรมนูญมีประสิทธิภาพได้จึงเกิดแนวคิดในการแบ่งแยกอำนาจเป็นอำนาจบริหารตุลาการและนิติบัญญัติ